ศาลสั่งมาเสกโลโซถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุก สอง ปี สิบสอง เดือนกับอีก ยี่สิบ วันโดยไม่รอลงอาญา คุณผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้เมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยทางพี่เสกโลโซเนี่ยแหละครับเคยมีคดียิงปืนขึ้นฟ้าที่เขาขุนพนมจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่ไปจับกุมตัวนี้มีการขัดขืนด้วยนะครับล่าสุดครับคือไปเห็นมาจากทางเพจอรรถรสนะครับมีการสรุปเอาไว้นะฮะบอกว่าศาลสั่งมาเสกโลโซถูกศาลพิพากษาจำคุก สอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วันศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาแก้โทษจำคุกเสกโลโซเป็นเวลา สอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วัน คดีเริ่มจากเหตุการณ์ยิงปืนขึ้นฟ้าที่วัดเขาขุนพนมจังหวัดนครศรีธรรมราชคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะที่ถูกเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวเสกขัดขืนการจับกุมและถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนเสพยาเสพติดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานมีคดีที่เกี่ยวข้องพ่วงมาด้วยนะฮะก็คือศาลอุทธรณ์เนี่ยเคยพิพากษาคดียิงปืนขึ้นฟ้าจำคุก ห้า วันปรับ สองพันห้าร้อย ให้รอลงอาญา สอง ปี ต่อมาศาลอาญามีนบุรีพิจารณาคดีเสกโลโซทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทภรรยาที่เป็นข่าวชื่อทอมบีนะครับจำคุก หนึ่ง ปี สาม เดือนปรับ สี่พัน บาทให้รอลงอาญา สอง ปีศาลให้นับโทษรวมมีการบวกโทษหลายคดีรวมเป็น สอง ปี ยี่สิบเอ็ด เดือนโดยไม่รอลงอาญาต่อมาเนี่ยศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษเป็นจำคุก สอง ปี สิบแปด เดือนโดยไม่รอลงอาญาและยกคำขอให้นับโทษต่อ ล่าสุดศาลฎีกาแก้เป็น สอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วันโดยไม่รอลงอาญานะครับคือก็มีการต่อสู้มาตั้งแต่ศาลชั้นต้นอุทธรณ์แล้วล่าสุดก็คือศาลฎีกานะครับก็คือเป็นศาลชั้นสูงสุดแล้วนะครับพอไม่รอลงอาญาแบบนี้นะครับคือพี่เสกโลโซก็ต้องติดคุกจริงๆนะครับสองปี สิบสอง เดือนกับอีก ยี่สิบ วัน นะครับอ้าวคือหลังๆมาแกก็ คือแกแกแกดีขึ้นเยอะนะครับมาถ้าพูดถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยแกก็แบบไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับแล้วยิ่งโหปีหน้าก็น่าจะครบ สามสิบ ปีโลโซด้วยนะฮะก็ คือเดี๋ยวก็คงจะมีลดโทษลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาก็ตามนั้นครับพี่เสกแม่